ทำมาค้าขายติดขัด ชีวิตสะดุดลักคุดโดนของ หมดโชคหมดลาภหมดตำแหน่งหน้าที่การงาน แถมยังถูกกลั่นแกล้ง ดวงตกหมดเนื้อหมดตัว เราจะหยุดทุกปัญหานี้ได้อย่างไร คุณต้องมาเข้าพิธีระเบิดดวงกับแม่ชีหลวงดา และร่วมสร้างพระประธานปางหน้าปกหน้าตัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิ้ว แม่ชีหลวงดา ผู้เมตตาทั้งทางโลกและทางธรรม ลูกศิษย์ทุกสาขาอาชีพต้องตระหนักถึงความปาฏิหาริย์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากแม่ชีหลวงดา
ประมาณราว ทุ่มกว่าๆทุ่มสองทุ่มนะผมนั่งอยู่ในบ้านอยู่บนเตียงที่นอนนะ
ค่ะ
โจรเข้าไปยิงในบ้านสับสามทีคนยิง ผมสับทีแรกก็ผมก็ ตกตะลึงนั่งมึนไปหมด ถึง เข้านั่งมึนเดี๋ยวอยู่สักพักกลับทีที่สองอีกไม่ลั่น แล้วกับผม วิ่งไปของพระมา ไล่ไล่ควันมันที่หน้าบ้านนั้นมันสับอีกทีที่สามก็ไม่ถูก
ก็ไม่
ไม่ลั่นอีกไง
ไม่ลั่น
ไม่ลั่น
อมเบิกมหาเบิกข้าพเจ้าจะขอเบิกฟ้าระเบิกดินเบิกกระแสสินเบิกข้าวเบิกของเบิกของน้ำไหลเบิกเขาป่าไม้เบิกไผ่พฤกษาอมทวรามหาทวราอมพุทธกำจายมหากำจายอมสวะหะขอพระอรหันต์แปดทิศเปิดโชคเปิดลาภให้ข้าพเจ้าชื่ออะไร และระหว่างระหว่างเบิกนั้นต้องเทียนนี่ต้องสว่างอยู่กับมือ
อืม
นะลูกนะเอาละที่โดนของอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะสว่าง